มาเป็นแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับ ยี่ห้อ V-Force นั่นเองนะครับผม เม็ดอาร์คครับยังเป็นปุ่มสวยงามอย่างนี้นะครับผมรับรองว่าไม่มีการชนการกระแทกประตูมาอย่างแน่นอนนะครับผมอันนี้กล้องอยู่ที่ตรงเปิดกระบะพอดีนะครับสำหรับสีดำคันสีแดงเนี่ยพิเศษหน่อยนะครับผมมามีแม็ก cover นะครับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นชุดแต่งที่คันนี้เป็นพิเศษให้นะครับผมสีดำก็จะเป็นกระบะปกตินะครับผม สวัสดีครับ พบกับช่อง NT Channel พูดหมดเรื่องรถมือ 2 กับรถตู้ AT Carsale อีกแล้วนะครับผม เช่นเคยครับวันนี้เจอหน้าตู้ก็เราก็จะมีรถดีๆนะครับใน AT Carsale ของเรามาแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รู้จักกันนะครับผม คลิปก่อนหน้านี้เป็นคลิป Suzuki Swift นะครับผมดูโอเลย 2 คันสีขาวกับสีเหลืองนะครับซึ่งได้รับความนิยมเป็นอย่างสูงนะครับผมได้รับการปล่อยการจองไปแล้วนะทั้ง 2 คันนะครับผมเรามาเจอกับรถกระบะกันบ้างครับผมมาเป็นดูโอเลยเช่นเคยครับผม ทางด้านนี้นะครับผมเป็น Isuzu นะครับ D-Max เครื่อง 3.0 นะครับผม V-Cross รถผลิตในปี 2012 นะครับผมและจดทะเบียนในปี 2012 นะครับผมทางด้านนี้ V-Cross เหมือนกันนะครับผมเครื่อง 3.0 สเปคเดียวกันเป๊ะเลยครับผมแต่ว่าเป็นสีดำนะครับผลิตในปี 2013 และจดทะเบียนในปี 2013 เช่นกันนะครับผมจะมีรายละเอียดต่างๆ ชุดแต่งเป็นอย่างไร สภาพรถจะเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับผม ในรายละเอียดของด้านหน้านะครับผมเริ่มกันจากคันนี้เลยครับผมนะครับไฟหน้าเป็นแบบโปรเจคเตอร์นะครับ LED นะครับผมไฟเลี้ยวปกตินะครับโคมยังใสมากนะครับปกติกระจังหน้านะครับเป็นชุดตกแต่งแบบโครเมียมนะเงานะครับดูเรียบหรูตาอีซูซุสีแดงนะครับผม ด้านล่าง นะครับผมรายละเอียดจะเหมือนกันหมดนะครับผมว่าแต่คันสีดำเนี่ยจะมีรายละเอียดเรื่อง กันชนเนี่ย ไม่เหมือนสีแดงนะครับผมคันสีแดงในกันชนก็จะเป็นเดิมโรงงานสีเดียวกับตัวรถนะครับผมแต่ว่าคันสีดำเนี่ยก็จะมีคลิปนะครับสีเทานะครับขึ้นมาให้หน่อยพร้อมกับไฟตัดหมอกนะครับผมคันนี้ คันขวาเนี่ยชุดแต่งก็จะเพิ่มขึ้นมานิดนึงครับคันซ้ายก็จะเป็นเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับผมอ่ะขยับมาที่ล้อแม็กครับผม ทางด้านสีดำนะครับผมมาเป็นแม็กขนาด 20 นิ้วนะครับยี่ห้อ V-Force นั่นเองนะครับผมเป็นแบบ 10 ก้านนะครับเป็นแบบก้านยกหลบเบรกด้วยนะครับสวยงามส่วนสีแดงเนี่ยลาย CE 37นะครับผมสีเทาทั้ง 2 อันเป็น 20 นิ้วเท่ากันนะครับผมส่วนขนาดยางเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับ265 50 R20 นะครับผมเป็นปี 2020 นะครับยางนะครับยังใช้ได้อีกพอสมควรเลยในส่วนของด้านข้างนะครับผมคันสีดำก็ทั้งคันเลยจะมีคิ้วขอบนะครับผมตัดเป็นสีเทาให้นะครับส่วนคันแดงเนี่ยก็จะเป็นของเดิมโรงงานนะครับสีเดียวกับตัวรถนะครับผม ชุดแต่งกระจกมองข้างนะครับผมก็จะเป็นแบบโครเมียมเป็นแบบเงานะครับพร้อมกับไฟเลี้ยวเหมือนกันนะครับทั้ง2คันเลยนะครับผมมือจับโครเมียมนะครับเป็นชุดแต่งเช่นกันนะครับผมเดี๋ยวผมเปิดขอบประตูให้ดูเม็ดอาร์คหน่อยครับที่ยังสวยงามนะครับผมอ่ะเรามาดูเม็ดอาร์คกันหน่อยนะผมแงะให้ดูนะครับท่านผู้ชมครับสวยๆเลยนะครับผมนี่เม็ดอาร์คครับยัง เป็นปุ่มสวยงามอย่างนี้นะครับผมรับรองว่าไม่มีการชนการกระแทกประตูมาอย่างแน่นอนนะครับผม อ่ะเราเดินไล่กันไปดูปะนะครับ ชุดแต่งนะครับคิ้วโครเมียมนะครับอันนี้เยอะมากคันสีดำนะครับสวยงามมากคิ้วขอบล้อที่เป็นสีเทานะครับยังสวยงามด้านหลังนะครับคันสีดำนี่ก็จะพิเศษหน่อยนะครับว่าจะเป็นคิ้วโครเมียมแต่งนะครับขอบไฟต่างๆนะครับไฟหลังก็จะเป็นแบบไฟปกตินะครับผมไฟเบรกก็เป็น LED แล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็นฮาโลเจนปกตินะครับผมคันแดงก็จะเป็นไม่ได้มีชุดแต่งอะไรมากนะครับคันแดงก็จะเป็นหลอดไฟปกติเหมือนกันนะครับผม ด้านหลังนะครับผมอ่ะเรามาเริ่มด้วยกล้องเลยอันนี้กล้องอยู่ที่ตรงเปิดกระบะพอดีนะครับสำหรับสีดำส่วนสีแดงเนี่ยก็จะอยู่ด้านข้างนะครับผมเป็นกล้องมองหลังนะครับถอยหลังที่ใช้งานร่วมกับจอด้านหน้านะครับผมเดี๋ยวเข้าเกียร์หลังให้ดูว่ายังใช้งานได้อย่างปกตินะครับผมลืมไปนิดนึงนะครับผมคันสีแดงเนี่ยพิเศษหน่อยนะครับผมมามีแม็ก cover นะครับที่เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมาให้ด้วยนะครับอันนี้เป็นชุดแต่งที่ คันนี้เป็นพิเศษให้นะครับผมสีดำก็จะเป็นกระบะปกตินะครับผมยังสวยงามครับผมไม่มีรอยขีดข่วนนะตัวแม็ก cover นี้ใครที่จะเก็บของบังแดดบังฝนได้ใช้ได้ปกตินะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวรถกันหน่อยครับว่ามีอะไรกันบ้าง ในส่วนของด้านในนะครับผมเริ่มจากเบาะก่อนเลยนะเบาะเนี่ยฝั่งคนขับนะครับปรับระดับนะครับผมเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับได้หลายทิศทางเลยนะครับผมอันนี้เป็นเฉพาะของตัวพิเศษนะ8ทิศทางเลยนะครับผม โอเคเริ่มจากซ้ายไปขวานะครับผมของฝั่งนู้นก็คือด้านคนขับก็จะมีแอร์แบ็กให้นะครับแอร์แบ็กนะครับช่องเก็บของนะครับพิเศษต่างๆมีรูชาร์จไฟให้นะครับผมนะครับ120 วัตต์นะครับแล้วก็ที่เก็บของนะครับอันนี้มีที่สอดอะไรไหมโอเคเป็นที่ใส่เอกสารปกตินะครับผมโอเค ในส่วนของหน้าจอ นะครับผมอันนี้ก็เป็นหน้าจอที่ทำงานร่วมกับ กล้องด้านหลังนะครับก็จะมีระบบ Navi ด้วยนะครับระบบนำทาง ระบบ Navi นะครับผมระบบนำทางนะครับผมที่มีฟังก์ชันต่างๆนะครับผมวิทยุ FM USB นะครับผม DVD CD นะครับบลูทูธแล้วก็เสียบสายได้นะครับผมนะครับอันนี้ก็ทำงานร่วมกับจอด้านหลังด้วยนะครับผมยังใช้งานได้อย่างปกตินะครับกับกล้องด้านหลังนะครับผมทั้ง2คันเหมือนกันเป๊ะเลยครับผมแทบไม่มีอะไรแตกต่างเลยนะก็เลยมาให้ดูสีดำเป็นหลักก่อนแล้วกันนะครับผมด้านบนนะครับด้านบนเริ่มจากกระจกฝั่งนี้มีอะไรไหมอ๋อโอเคเหมือนกันเลยมีกระจกแต่งหน้าให้สำหรับท่านผู้หญิงนะครับผมเลื่อนมามีที่เปิดปิดไฟแบบนะครับส่วนตัวทั้งสองฝั่งนะครับผมแล้วก็ ด้านนี้นะครับเป็นที่ใส่แว่นกันแดดพวงมาลัยกันต่อครับพวงมาลัยเป็นแบบ3ก้านนะครับมี multifunction มาให้1ข้างนะครับผมเอาไว้ทำงานคู่กับจอนะครับแล้วก็ด้านคนขับก็จะมีแอร์แบ็กด้วยนะครับผม เรือนไมล์ก็เป็นแบบอนาล็อกนะครับเป็นแบบ2ช่องนะพร้อมจอ MID อยู่ตรงกลางนะครับด้านซ้ายก็จะเป็นบอกรอบรถนะครับผมสถานะต่างๆมือเบรกมือนะครับสายรัดนิรภัยนะครับผมด้านขวา ก็จะบอกความเร็วรอบนะครับประตูปิดเปิดสถานะต่างๆตรงกลางก็จะบอกระยะทางนะครับที่วิ่งมานะครับอัดน้ำมันเชื้อเพลิงระดับน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับความร้อนความเย็นของเครื่องยนต์นะครับผมอ่ะโอเค ด้านล่างมีอะไรอีกไหมด้านล่างก็จะมีหัวเกียร์นะครับตกแต่งด้วยหนังนะมีชิปล็อกให้นะครับผมด้านนี้ก็ไม่มีปุ่มอะไรพิเศษนะครับมีแต่ตัวที่เหมือนที่จุดบุหรี่ให้เรานะครับผมตรงนี้ในส่วนของแอร์นะครับผม เป็นแอร์แบบดิจิตอลนะครับผมต่างๆนะครับสามารถหมุนได้เลยนะครับปรับองศาพัดลมต่างๆนะครับอากาศเย็นมากเย็นน้อยนะครับผมเพิ่มน้ำยาเข้าไปแล้วก็ระบบต่างๆที่แอร์มีให้นะครับผมโอเคเลื่อนลงมาเป็นที่ปรับนะครับวิ่ง2วิ่ง4แล้วก็เป็น low นะครับผมหมุนอย่างนี้นะครับผมมีอะไรอีกไหมที่เก็บของมีที่ชาร์จไฟมีอะไรอย่างนี้ไม่มีนะครับผมด้านนี้โอเค ด้านขวา ก็จะเป็น นะครับกระจกซ้ายกระจกขวาที่เป็นเปิดแล้วก็ที่พับกระจกนะครับผมปุ่มสวิตช์ต่างๆนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องและเครื่องยนต์ของ Isuzu คันนี้นะครับผมนะครับเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์แบบ4สูบเรียงนะครับผมขนาด 3,000 ซีซีนะครับ พ่วงด้วยเทอร์โบแปรผันแบบ VGS นะครับผมให้กำลังสูงสุดถึง 180 แรงม้านะครับระบบส่งกำลังเป็นระบบส่งกำลังแบบเกียร์ออโต้นะครับ6 speed นั่นเองโอเคเรามาดูกันใกล้ๆเข้ามาดูใกล้ๆครับเข้ามาดูทั้งห้องเครื่องนะครับสภาพเครื่องยนต์นะฮะน็อต ทุกตัวนะครับยังสวยงามนะครับผมไม่มีรอยบิดรอยข่วนนะครับผมข้างในเครื่องเราเก็บงานมาให้อย่างสวยงามนะครับผมต่างๆเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับการรีวิวรถกระบะนะครับ Isuzu 3.0 V-Cross นะครับผมระหว่างที่ถ่ายทำกันอยู่นี่มีลูกค้าสนใจดูด้วยนะครับผมทั้ง2คันเลยรับรองว่าสวยแน่นอนครับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจรับชมรถนะครับผมก็เรียนเชิญได้ที่ ATCarsale สาขาพระนั่งเกล้าของเรานะครับผมหรือติดต่อเราได้ที่ Facebook ATCarsale นะครับผมก่อนจากไปนี้ผมขอฝากช่องทาง YouTube ของเรานะครับผมช่อง YouTube AT Channel นะครับพูดหมดเรื่องรถมือสองนะครับผมเช่นเคยหรือติดต่อตู้โดยตรงได้ที่เบอร์ 061-456-9999 นะครับผมคลิปนี้ตู้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม